สวัสดีค่ะ มาพบกับแหวนแหวนอีกแล้วนะคะ และวันนี้ค่ะเราพาทุกท่านค่ะมาเที่ยวชมที่กองถ่ายหนังสั้นของแบงค์ทองทุ่งนั่นเองแอะแอะแอะงงละสิว่าเราอยู่ตรงไหน
เลยลูก
เราอยู่ที่นี่ค่ะ ร้านพิซซ่าดาวร้ายเดี๋ยวเราไปดูเบื้องหลังกันก่อนดีกว่านะคะว่าแต่ละคนเขากำลังทำอะไรอยู่ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวก่อนผู้กำกับนี่แต่งหน้าไปไหนคะเนี่ย
ต่อไปจะเป็นเขาฉากกับเขาหนึ่งฉากครับผม
อ๋อ
แต่งจากกินพิซซ่า
ต้องแต่งหน้าขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับเพราะว่าเล่นฉากเดียวเป็นตัวประกอบ
อ๋อ
ครับผม
แต่ว่าคนจำได้ทั้งหมด
ต้องเล่นมานิดเดียวก็ต้องให้คนจำได้ออก
แล้วเป็นยังไงบ้างคะผู้กำกับวันนี้การทำงานราบรื่นไหมคะ
ไม่ค่อยอยากเลื่อนเท่าไหร่ วันนี้มีดารารับเชิญมาเขาตะกุกตะกักหน่อยก็
อ๋อดารารับเชิญมานะคะคือคนไหนนะ
ว่ากันไป
คนนี้เหรอคะ
อันนี้เป็นช่างแต่งหน้าครับ
อันนี้ ช่างแต่งแดมเดอร์แต่งหน้าประจำตัวนะคะ
ใช่ครับผม
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูผู้เขาเรียกว่าอะไรนะแขกรับเชิญอีกคนหนึ่งนะคะไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีจ้าสวัสดีครับผมพิซซ่าดาวร้ายไม้เส้นดำวันนี้ผมอยู่ทีมงานกองถ่ายแบงค์ท้องทุ่งสื่อสร้างสรรค์สวรรค์มีตาละครธรรมติดตามได้เลยนะครับผมว่าสุดยอดจริงๆละครน้ำดีอีกแล้วเล็กๆไม่ใหญ่ๆต้องแบงค์ท้องทุ่ง <laughs>
ค่ะสำหรับ
แม่บ้าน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 
แม่บ้านก็มาค่ะ
ลูกไปแม่บ้านด้วยแม่
แม่บ้านค่ะแม่บ้านก็มา
ค่ะสำหรับแบบว่า บอลนันกันพ่อมาคนละคิวเลย
ค่ะและตอนนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาลิ้มลองพิซซ่า
อ่ะ ดับจบดับจบได้ไหมการดับจบ การดับจบต้องสิมาจากไหนกันไป ทีนะแบบ
อ่ะพูดเลย
ค่ะและสำหรับทุกท่านนะคะที่อยากจะชมเบื้องหลังของเอาใหม่
3 2 action
และสำหรับนะคะทุกคนที่อยากจะติดตามชมเบื้องหลังกองถ่ายหนังสั้นของแบงค์ท้องทุ่งนะคะสามารถเข้าไปที่ YouTube ค่ะแล้วก็ search คำว่าบุ้มนิราวันนะคะแล้วก็ฝากทุกท่านค่ะกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานกับแบงค์ท้องทุ่งของเราด้วยนะคะยังไงวันนี้แหวนขอตัวไปเข้าฉากก่อนนะแล้วเจอกันบ๊ายบาย
อ๋อได้เลยครับแล้วคุณลูกค้าต้องการรับออเดอร์วันไหนครับ
อีก1 อาทิตย์ครับ
อ๋อ1 อาทิตย์ ครับเดี๋ยวผมรบกวนลูกค้ามัดจำสักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ
อ๋อต้องบอกว่าอ๋อ
ได้เลยนะครับแต่ว่า
ได้ครับอันนี้
ขอบคุณลูกค้ามากเลยนะครับ
ยินดีครับเอากระยางไป
อ่าครับผม
ช่วงนี้กล้อง and action ทั้งหมดกี่บาทครับ
รวมน้ำแล้วเป็น209 บาทครับ ขอบคุณนะครับ
ขอโทษนะครับขอสอบถามได้ไหมครับ พอดีว่าผมสนใจอยากทำร้านแฟรนไชส์ เกี่ยวกับพิซซ่าครับ ไม่ทราบว่า เจ้าของร้านเขาอยู่ไหมครับผมจะติดต่อครับ
แบงค์ เจ้าของธุรกิจ
เจ้าของธุรกิจเขาอยู่ไหมครับ
อ๋อเออ ผมเองนี่แหละครับ
คุณเหรอครับเป็นเจ้าของ
เจ้าของธุรกิจใช่ครับ
เอาแล้วคุณมาเสิร์ฟอาหารทำไมครับ
เออคืออ๋อผมอยากจะดูแลลูกค้าด้วยตัวเองนะครับ
อ๋อ พิซซ่าของคุณเนี่ยอร่อยมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
พอดีว่าผมสนใจ จะสั่งประมาณ500แผ่นเพื่อไปออกงานแต่งน้องสาวผม ต้องสั่งผ่านคุณเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับสั่งผ่านผมได้เลยครับ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวแป๊บนึงผมโอนให้นะครับ
โอ้ได้เลยครับเดี๋ยวยังไงผมจะรีบจัดการให้เลยนะครับขอบคุณลูกค้ามากนะครับ